โอ้โห สักเกมไหมล่ะ ไอ้กูส่งทีม CM เว้ย 55เอารีทึมก็ได้ เอาละครับทีมอะไรได้เปิดครับ เอากลับมาจับเวลาเลย คู่ครับสักครู่ครับ วุ่นวายจังเลย เอานะครับเนวบ้านนั่นไงไม่ใช่เนว เซนทอส่งให้ เอาเซนทอรับไว้ได้ เซนทอ ชนหนึ่งครั้งเซนทอโยกไม่สตันนะ ไม่ได้คะแนนนะครับ เอาเซนทอกับไทนี่นะครับ รีบาโดยลิกิมารุ ลิกิมารุกับกอนด้าเอา ไทนี่ส่งให้กอนด้าเอาเฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย น้องโดโด้โดน ไม่ฟาวนะครับบอลออกโดย น้องปอน เป็นทอกับไทนี่เขาประกบกันอยู่ แล้วก็ ออกน้องปอนนะครับเซนทรอ สีเขียวทีม KDA นะครับ Dead Q Assist ออกอะไรเดี๋ยวออก ยิง2คะแนนโดยน้องปองครับเป็นคะแนน
ท่าจั๊มยิงไอ้ปองดีขึ้น
เควินการ์เน็ตครองบอลอยู่นะครับ เควินการ์เน็ตเอาน้องปอนสกรีนให้เควินการ์เน็ต โอ้ลื่นนิดนึง ครับ มีเทคนิคนิดนึงนะครับ มีเทคนิคนิดนึง แล้วก็ยังส่งให้น้องบอสน้องบอสส่งให้น้องปอนต่อน้องปอนขึ้นทำคะแนนนะครับ ติดบล็อก แล้วก็ยังตัดบอลไว้ไม่ได้ครับน้องบอสน้องปองส่งให้น้องโดโด โดโดเลื่อนเสียหลักนิดนึงน้องปอนยิงน้องปองยิง3คะแนน ไม่ลงยิงอีกลูกหนึ่งครับ ตอนนี้ เหลือ12 นาที 30 วิ มึงถอดเลยไม่มีใครมองครับ น้องวัดยิงครับไม่เป็นคะแนน ส่งให้เพื่อนยังไม่ได้นะครับ เสียหลักนิดนึง น้องโดโดยิง3คะแนนยิง2คะแนน
วิ่งถูกที่วิ่งถูกทิศแต่เก็บบอลไม่ได้เลยเหนื่อยแล้วหรือไงวะ
ทีมอะไรนะปีโป้ ทีม KDA ครับตัดบอลไว้ได้ ส่งให้ น้อง เบอร์ 10สีเขียว น้องตู่นะครับน้องตู่
โอ้ยไม่เล่นเลยแล้ว
น้องหมูขออภัยครับเฮ้ยมึงเอาดีๆเฮียมึงอย่าเล่น ขออภัยนะครับ
ไอหมูเหนื่อยเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย จ่ายลูกเสียแล้วเนี่ย
พ่อเขาไม่อยู่ ผู้ใหญ่ ทีมอะไรยังทีมสีฟ้าเนี่ยยังเก็บบอลไม่ได้ครับทีมปีโป้ เควินการ์เน็ต ลื่นนิดนึงครับ สีฟ้าทำออกครับ กรรมการเขาบอกว่าอย่างนี้ น้องวัดเก็บบอลไว้ได้ครับยังครองบอลอยู่ ตัดบอลโดยน้องปองครับ น้องโดโด้ส่งให้น้องปองอีกครั้ง น้องปองส่งคืนนะครับด้วยความรุนแรงมาก
เอา ไอหมูไม่ได้เล่นแล้ว
น้องหมูส่งให้เพื่อนโอ้โหเพื่อนรับไม่ได้ครับ10
โอ้ย
นาทีครึ่งนะครับเหลือ10 นาทีครึ่ง ผ่านไป4 นาทีครึ่งแล้ว น้องปองยิง2คะแนนโอ้โหยังไม่ลงครับ สกอร์อยู่ที่2คะแนนต่อ0คะแนน เอา2-1นะครับ น้องวัด ขึ้นทำคะแนนครับโอ้น่าเสียดายไม่ได้โอ้โหทีมน้องหมูยังเก็บไว้ได้ส่งให้เพื่อน
โอ้ย
ทีมสีเขียวขอเวลานอกครับ อย่ากดครับอย่ากด โทรศัพท์ พี่ปิงโทรศัพท์พี่เปล่า
เรามีหลักฐานความกาก
เชิญนักกีฬาลงสู่สนามครับ ในยกต่อไป
เฮ้ย
ไม่ใช่นักกีฬาทุกทีมนะครับทีมอื่นไม่ต้องยุ่งครับ
ไม่ได้
เวลาเช็คโดยน้องแบงค์ของเรานะครับ เครดิตนี้เขาจับเวลามาทุกสนามแล้ว เหยียบเส้นนะครับ แล้วก็แต่ว่ายิงไม่ลงอยู่ดีครับ โอเคขอโทษครับขออภัย
ขาหัก
ถอยอีกนิดได้ป่ะโอเค
นั่งข้างพี่เนี่ย
เป็นไรอะไม่ร่วงไง
เบียร์หก
โอ้
โล
<laughs> ลูกบาสเปียกอีก <laughs> เปียกเบียร์
นั่น โอ้แล้วก็เข้าใจเลือกที่วางนะวางบนลำโพง
เอาส่งให้วัดวัดส่งให้ปองปองยังไงครับหลอกขึ้นมาชูด ไม่ลงเอาวัดได้วัด ฟาวครับ
ไม่คิดจะจับวอล์กเลยเหรอ
ไม่เห็นว่านู่นก็
สตาร์ทเนี่ยชัดเจนเลยตอนสตาร์ทเนี่ย
ผมมาดูสองบอลเฉยๆอะ ผมไม่ค่อยลืมกันอะ
เคยตัว ไม่เป่าวอล์กเนี่ยเดี๋ยวเคยตัว ชินไงชิน
หนึ่ง สอง
ครับเล่นกันเฉพาะในสนามเนาะ อย่าเพิ่งมากรรมการ ไม่เป่าครับเล่นได้ต่อ ส่งนอกครับโดโดยิง3ไม่ได้ครับ rebound ได้เล่นต่อ
มึงจะลองทำเหี้ยอะไรฮะ
เบอร์ 10ครับฟาวครับเบอร์10เบอร์10ทีม KDA ฟาวครับ เขาถามว่าย่อมาจากอะไร Q Dead Assist ครับมีคนบอกมา
โดวิ่งหาที่ดิ
น้องปองครับยิงอีกแล้วครับ
แปว
ว้าวครับ
ไม่เห็นเลยอะ
ดึงดาวครับดึงดาว ล้มช้างครับล้มช้างวันนี้มาล้มช้าง
เนโคลายหรือไงวะ
กรรมการบอกหัวเราะอย่างเดียวนะครับ ไม่ฟาวนะครับเมื่อกี้ไม่ฟาว
อ๋อหาที่
ส่งครับส่งสูง บอลครับ เป็นแต้มครับลูกนี้ เปลี่ยนตัวครับ KDA ขอเปลี่ยนตัว
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้มันแค่ตรงนี่แล้วก็นู่นเลยอะ
เปลี่ยนตัวครับน้องปอนกับน้องการลงมา
ชอบลืมอย่างเงี้ย มันงงอ่ะ
เอาหมูกับโดโดออกครับ
ไม่รู้
การครับ
ฟาว
เป็นฟาวครับ เป็นฟาวไอเล็กครับ สายบอลครับเปิดบอลข้าง ไอเล็กไปสายบอลเหรอครับ ครับเล่นต่อครับ ทีม KDA ได้ครับ สกอร์ตอนนี้2 เท่าครับ
ชูมือด้วย
เวลาเหลือ7 นาทีครับ ยังได้อยู่ครับปอนยิง2 แต้ม
แปะ
ไม่ลงครับยัง rebound ได้เล่นต่อครับ โดนทิปครับ เป็นแต้มครับ สีฟ้าได้เปิด อยู่กับปอนครับ ฟาวครับเบอร์11ฟาวครับ ฟาวบุคคล2นะครับ ทีม3 6 นาที52 วิครับ หลอกครับหลอกทำไงดีครับ เอา
ว้าย
ได้อยู่ครับ
กำลังจะสวยเลย
ส่งให้การครับ เบอร์6ส่งให้ปอน เบอร์6ทำไงครับ ทับไปครับ ฟาวครับ ฟาวอะไรครับ ฟาวแท็กครับเบอร์6 กาด
เฮ้ยตะกี้เดินนะเนี่ย
ขาหลังไอ้นั่นไหมมัน
ฟาวทีม4ครับ
ตะกี้เสื้อฟ้าก็เดินอยู่นะ
ฟาวทีมพบครับได้ชูลูกโทษ1ลูกลุงลูก ไปลงครับ สีเขียวได้เปิด เอาลูกนี้โอ้โห เหลืออีกทีครับ การได้อยู่ ส่งให้ปอน ทำไงดีครับ
เฮ้ย
ไม่เอาครับมองไม่เห็น เหลือเวลา6 นาที 15 วิครับ สกอร์2-2อยู่เลยครับโอ้โห3-2ครับโทษทีครับ
แน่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 
โอ้โทษทีครับโทษที KDA นำครับ3-2บอลยิงไกลเป็นแต้มครับ3 เท่าครับ6 นาทีครับตอนนี้เหลือเวลา6 นาที การครับ น้องคนนี้ ไม่ลงครับบอล rebound ได้ บองยิงครับ ยังได้อยู่ ได้1แต้มครับ สีฟ้าเปิดครับ
ทำกี่ได้ครบเปล่าวะเนี่ย
4-3นะครับ KDA นำครับเขียวนำฟ้าครับ โอ้โห เบิร์นบอลครับเบิร์นบอล งง <laughs> สีเขียวได้ครับรอครับไม่ยิง การได้บอล ส่งออกนอกครับ เป็นฟาวครับ เป็นฟาว
อุ้ย
คุณวัดครับฟาวทีม2ครับ ขอเวลานอกครับ
อีกแล้วเชี่ยเปลืองแบตนะเนี่ย
เหลือเวลาอีก5
เออหมดข้อเวลานอก
ครับสีเขียวส่งตัวแทนมาส่งโดยน้องปอนนะครับ
นะเกี่ยงกันลงอีก
น้องปอนนะครับ น้องปอนคลองไว้ครับ น้องปอนชนกับน้องการนะครับขึ้นทำสกอร์ ทีมปีโป้ได้
อย่างก็เฉียวเลย
อีก1คะแนนนะครับน้องปองส่งให้น้องปอนเอาตอนนี้คะแนนเป็น4เท่านะครับการได้บอลได้อีก1คะแนนนะครับ นำไปเป็น5-4เวลาเหลือ4 นาทีครึ่งนะครับ ครับผม
เฮ้ย
น้องปอนพาบอลนะครับ
นึกว่าจะไม่เป่าซะแล้ว
น้องปอนส่งให้น้องการ
โอ้ย
โอ้น้องปองล้มลื่นไปเสียหลักไป
ไม่น่าล้มนะเนี่ย
สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้ยรถทำลายหลักฐานนะครับนั่นใครเป็นคนทำ
ดูสภาพรถ ใครส่งวะ
4 นาที 19 วิครับ
เลยหาที่เลย
มีการตะโกนส่งซิกกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตะโกนกลับไปด้วยนะครับ
Walking
Walking นะครับ ส่งบอลคืนให้น้องปอนส่งให้อีกหนึ่งจังหวะครับขึ้นทำคะแนนน้องการ สีฟ้าได้เป็นฝ่ายครองบอล สีเขียวยังตัดบอลไม่ได้อยู่
โดนแตก
ดีมากดีมาก โอ้ย ไม่เป็นไร ตามตามตาม
สีฟ้าแย่งบอลคืนมาได้แล้วนะครับ ส่งให้เพื่อน
เฮ้ยรีบไปไหนเล่า
ยิงไม่ลง น้องปองครับตัดสินใจยิง3คะแนนด้วยตัวเอง
มั่นใจ
เหลืออีก3นาที20วิครับ ปอน ครองบอลไว้ น้องวัดครับเลี้ยงขึ้นไป เกิดอะไรขึ้นครับ เบอร์11สีเขียวฟาวนะครับ ฟาวทีมครบแล้วนะครับ ยิงไม่ลงนะครับน้องวัด น้องปอนส่งให้น้องปอง ปองขึ้นทำคะแนนครับอีก1คะแนนทีม KDA
สวยงาม สวยงาม
คะแนนเป็น7-4เวลาอยู่ที่2เหลือ2นาที50วิ ออกแล้วครับ ทีม KDA ได้ครองบอล ทีม KDA ครองบอลอยู่นะครับ คะแนนก็ยังนำอยู่ด้วย ปะทะกันนิดนึงแล้วขึ้นทำคะแนนน้องปองเบอร์11ของเรา
จีน้อย
ทีม ปีโป้ครับยังในคลองบอลอยู่โอ้โหชื่อทีมนี้เนาะ
ฮะ
ทีมปีโป้ทำไงยิงครับทำคะแนนเองยังไม่ได้คะแนน และยัง rebound ไว้ได้อยู่ ส่งให้น้องบอสนะครับน้องบอสตัดสินใจยิง3คะแนน แล้วก็ rebound โดยทีม KDA ส่ง ผิดพลาดกันเล็กน้อยนะครับส่งคืนให้เพื่อน น้องการขึ้นทำคะแนนยังไม่เป็นคะแนนครับน้องบอส rebound ไว้ได้ บอสส่งให้เควินการ์เน็ต น้องปอนขึ้นทำคะแนนครับอีก1คะแนนเป็น5-7ใช่ไหมครับ5-8ครับขออภัยครับ เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก1นาที30วิพอดีเลยนะครับ ทีม KDA ยังครองบอลได้อยู่ การปะทะกันนิดนึง ขึ้นทำคะแนน ฟาวทีม
สวยงามสวยงาม
ปีโป้ ฟาวทีม3
ไม่เป่าแล้ว
การขึ้นทำคะแนนตัวเองด้วยตัวเองนะครับ แล้วยัง rebound โดย น้องปอน ส่งคืนให้เพื่อน การขึ้นทำคะแนนอีกครั้งครับ แล้วก็เป็นคะแนน เป็น9-5นะครับ เหลืออีกเท่าไหร่นะครับเหลืออีก50วินะครับ ปอนขึ้นทำคะแนนยังไม่ได้คะแนนครับทำคะแนนอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่เป็นคะแนนครับ เดี๋ยว6เหลืออีก30วินาทีนะครับ
เฮ้ยนึกว่าทันนะเนี่ย
มันเร็วสุดแล้ว
เฮ้ยนึกว่าทันมองตรงนี้
ขึ้นทำคะแนนอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นคะแนนมีการล้มลื่นล้มไปนิดนึง
ระวังด้วยระวังด้วย
เท่าไหร่นะครับ คะแนนอยู่ที่10-5นะครับ ยิง2คะแนนโดยเควินการ์เน็ตนะครับโอ้โหยิงลงไปครับส่งจูบให้แฟนๆนิดนึง20วินะครับ โทรศัพท์ครับ
ของใครอะ
เหลืออีก17ครับเอ้ย17วินาที17คะแนนอะไร 19
ไอ้ยา
เหลืออีก8วินาทีนะครับ8วินาทีครับ5 4 3 2 1
หมด7-11
เวลาครับ